สวัสดีครับพี่น้องหมองไปชาวอีสานบ้านนอกของนาสายแข็งมักจวดจังครับผม มาครับพี่น้อง บ่ายวันนี้ก็วันที่ 28 ครับผมประมาณบ่าย 3:30ครับนี่ เอาว่าวตัวใหม่ของผมนี่แหละ ออกมา ตัวนี้ก็มาทดแทนไอ้สองครับจรวดไอพ่นผมไปซะละ งาน meeting วันแรกว่าวหาย ได้แต่หางกับเชือกครับส่วนตัวว่าวก็ไปแล้วกับสนูตัวจี๊ดของผมใบสีฟ้าใส สนูขวด ทำว่าวขึ้นมาใหม่ปุ๊บตัวเก่าหายทันทีโอ้งง อ่ะครับพี่น้องนี่ เขาก็ ไม่มีการปรับเอียงซ้ายเอียงขวาครับนี่ตรงๆเลยตรงไม้ดามอกเลยครับ สำหรับตัวนี้ เอาไปปล่อยงาน meeting เมื่อวานครับปรากฏว่า แถวบ้านผมครับนาเชือกโซนกลางๆเนี่ย เหมือนจะเจอหลุมอากาศครับผมลมมันขาดช่วงแต่ตรงนี้จริงๆครับผมตรงเวิ้งนาเชือกโซนกลางๆ ขึ้นไป ลงจนไปถึงด้านล่างครับ มันเป็นบวกอากาศครับพี่น้องเป็นบวกอากาศงงเหมือนกันว่าวลงประมาณตี 3ตี 4เนี่ย แถวเลยอ่างขึ้นไป ทางบ้านโนนเหลี่ยมขึ้นไปทางบ้านน้องบาก ขึ้นไปพุ่นมันก็ดีสอดแจ้งเนี่ยเขาเจ้าว่าวสอดแจ้งอยู่ทางบ้านโนนเหลี่ยม แล้วก็ทางว่าปีหน้าดูนก็สอดครับ แต่ว่าหน้าเสียกบ่สอดแจ้งครับคืนวันที่ 27นี่โอ้ แปลกประหลาดมาก เหตุการณ์บ่ค่อยเกิดขึ้นครับเฮ้พี่น้อง เสียกก็ปล่อยไว้แล้วล่ะครับ เสียกปล่อยไว้แล้วมื้อเช้าเอามาขึ้นตากเสียกถึงน้ำเปียกเนาะครับ โอเคผม เรียนย่อๆขึ้นครับลมแห้งเติบอยู่มื้อนี้ คำวันที่ 28มาครับพี่น้อง ฟ้าขาว อาร์เจนตินาอยู่บนฐานปล่อยจรวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม สำหรับจุฬา เมตร 70เปิดช่อง เมตร 70เปิดช่อง เพิ่งลองเปิดกับเขานี่แหละเพิ่งลองเปิดกับเขา เปิดปุ๊บมันก็ขึ้นเหมือนกันเปิดไม่เปิดก็ขึ้นแหละครับว่าวจุฬาเนี่ย ถ้ามันได้ส่วนยังไงมันก็ขึ้นว่าวจุฬา อ่ะ ผมจวดละ บอกเลยขอบ่นหน่อย สองห้องหายเนี่ย ถ้าเป็นว่าวซื้อเนี่ยมันจะน่าเสียดายมากดีที่ผมทำเอง สนูตัวจี๊ดใบสีฟ้าใสก็ไป เสียดายสนูแล้วครับผมเสียดายสนู ตอนนี้ผมเหลือสนูขวดอยู่ประมาณ3ใบ สีขาว2ใบแล้วก็สีม่วงใบหนึ่ง พอได้จวดอยู่ อ่ะ ก็เล่นคล้ายๆกันไปครับระหว่างใบพลาสติกกับใบสนูขวดพลาสติกเหมือนกัน อ่ะลุยเลยพี่น้องจวดเลยดีกว่า เซ็งเป็ดเลยถ้าพูดถึงเรื่องว่าวหายนะ นี่ครับผมปล่อยละ ตรงที่รี่เลยครับผม ไผ่สร้างไผ่นี้มันเหลาว่าวง่ายครับ smooth กว่าไม้ไผ่บ้านที่ผมเหลาอีก เดี๋ยวหย่อนก่อนหย่อนก่อน หย่อนแป๊บนึง สนูสงสัยจะถูดินน้ำมันหนาเกินไปครับพี่น้อง เสียงออกไม่เต็มเท่าไหร่ ฮะให้มันดื้อดื้อถืออย่างนี้นะ ดื้อดื้อถึงทั้งคืนเนี่ยอ่ะจัดไป ตรงที่นี่เลยครับผมสุดยอดสำหรับ จุฬาเปิดช่อง จุแน่นอนครับจุแน่นอน นี่ครับอยู่บนหัวผมเลยครับผมอยู่บนหัวเลย สำหรับจุฬาฟ้าขาวอาเจนตินาครับผมฟ้าขาวอาเจนตินา จวดแน่นอนครับสายจวดตัวใหม่ของผม ไผ่สร้างไผ่ครับ1.70 เมตร โอ้ต้องบอกว่าไผ่สร้างไผ่นี่เหลาง่ายครับผมเหลาง่าย ขึ้นโครงปีกอะ ขึ้นโครงปีกก็ง่ายครับผม เหลาอย่างเดียว สูงเลยครับขึ้นสูงเลย จวดแน่นอนครับตัวนี้ ผมว่าจวดกว่าทุกตัวที่ผมทำอีกครับตัวนี้ ไม้ไผ่สร้างไผ่ ไม้ไผ่บ้านมันก็ดีครับพี่น้องแต่ว่าเราจะหาตอที่มันหนาๆเนี่ยหายากครับไม้ไผ่บ้านนะ ถ้าได้ตอหนาๆมาเนี่ยมันก็โอเคครับสำหรับไม้ไผ่ สีสุกบ้านเรา หรือไม้ไผ่บ้าน แต่การเหลาไม้ไผ่สร้างไผ่เนี่ยมันง่ายครับผมบอกเลยว่าง่าย ในการเหลาปีกว่าวแล้วขึ้นปีกว่าวทำคันสนูแล้วก็ทำอกว่าวจวดแน่นอนครับผม ไป ปล่อยไว้บนอวกาศ มาพี่น้องหย่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม วันนี้ก็จัดไปประมาณ200 เมตรกว่าๆประมาณ250 เมตรครับอาจจะไม่ถึง หรือไม่ก็230 เมตร ว่าวตัวตึงของผม ฟ้าขาวอาร์เจนตินา โอ้ขึ้นชันอยู่ครับพี่น้อง แรงพอสมควรครับตัวนี้ปีกมันไม่แข็งมากหรอกครับผมปีกน่าจะกลางๆอาจจะวิ่งลมสายเบาได้ครับพี่น้องลมประมาณกระโชกสัก12-13เนี่ยน่าจะได้ละ ลมธรรมดาลม8ลม9น่าจะอยู่ ตอนนี้ลมบนก็ยังไม่เสถียรเท่าไหร่ครับผม แต่ลมล่างก็เติมเรื่อยๆอยู่ว่าวยังไม่สูงมาก อ่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงละ ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วว่าวสนูไม่ต้องฟังครับคืนนี้ไม่พามาฟังสนูครับ <laughs> อาจจะไม่พาออกมาฟังสนู อาจจะพามาดูอาการว่าวเฉยๆเพราะว่าสนูมันไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ สงสัยเอากาวยางรูปหนาเกินไป รูปหนาเกินไป คันสนูก็ กงแล้วมันดูอ่อนๆครับผมมันดูกงแล้วอ่อนๆเนื่องจากใบสนูใบนี้มันมีน้ำหนัก ตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มสี่สิบ ครับ ของคืนวันที่ 28 ลมกระโชกก็มาแล้วครับผมระดับ 30 ต้นๆ อยากจะดูอาการ ว่าว น้องฟ้าขาวอาร์เจนตินาดูครับผมฟ้าขาวอาร์เจนตินาจุฬา เมตร 70ดูจะมีอาการหรือเปล่าสำหรับเจอลมหนัก เพราะว่าตัวนี้ก็ยังไม่เคยผ่านลมหนักมา มีอาการเอียงไหม เอาหมุนครับผมหมุนชิบหายละ ใบสนูนี่น่าจะติดปีกเลยครับผมเพราะว่าคันอ่อนใบหนัก โอ้ควงแบบนี้เจอลมระดับนี้ยังควงเฉย แสดงว่าลมกระโชกหนักพอควรครับผม เจอลมหนักแล้วมีอาการควงอาจจะเป็นที่ลมหรือว่าเป็นที่ว่าวก็ไม่รู้ครับ เขาไม่ได้ปรับเอียงซ้ายเอียงขวาเลยเขาอยู่ตรงกลางปกติ ปล่อยดันอย่างเดียวรอดหรือเปล่าค่อยว่ากันพรุ่งนี้เช้า ถ้าไม่รอดก็แล้วแต่ปลายไม้แน่นอน หรือถ้าไม่หมุนควงลงมาเจอสังกะสีเนี่ยเชือกขาด เนี่ยน่ากลัวตรงนี้แหละนี่ครับระยะเชือก อุ้ยอุ้ยอุ้ย ย้ายไม่ได้ครับเพราะว่าว่าวมันแรงย้ายเชือกไม่ได้ เก็บผมเข้าบ้านครับจุดแน่นอนครับจุดแน่นอน รู้ด้วยกัน กลับจากสารคามพรุ่งนี้แล้วครับผม จุดแน่นอนครับจุดแน่นอน มาครับพี่น้องเพิ่งกลับมาจากสารคามครับประมาณเที่ยงกว่าๆครับนี่ ว่าวเมื่อเช้าสอดแจ้งอยู่ครับผมสอดแจ้งอยู่ตอนเช้าก่อนผมไปสารคามช่วงประมาณ6 โมงเช้า น้องฟิวครับผม สายๆว่าวลง น้องฟิว มาเจอว่าวผมลงครับก็เลยเก็บว่าวให้ครับโอ้อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องฟิวครับผมขอขอบคุณน้องฟิว สายวิ่งว่าวเล่นว่าวอนุรักษ์ว่าวไทย ที่เก็บว่าวมาให้ครับผมจวดแน่นอนครับ นี่ครับผม สนูก็ เจอลมโหดพอสมควรครับเมื่อคืนขาดเลย ขาดไม่หมดครับผม ตอนเช้ามันก็จะดังดืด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 อยู่ยังลั่น ทุ้มๆอยู่ครับช่วงเช้าเพราะว่ามันขาดเหลืออยู่ประมาณ2เส้น นี่ครับว่าวผมก็เหลือประมาณ3ประสานนี่แหละครับผม ภาคต่อไปก็คงเล่นแต่ว่าวจุฬาครับจนจบฤดูครับผม3ตัว ส่วน2ห้องก็ไปละเรียบร้อยไปละ หายไปละ จากงานมิทติ้งว่าว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับผมจุ๊ดจวด